ถือว่า พระ ใหม่ ที่ได้มีโอกาสได้มาบวชแล้วก็ได้ศึกษาธรรมกัน จนกระทั่ง ผ่านพ้นพรรษา แล้วก็ได้มีการประเมินการเรียนการสอนการสอบ จนกระทั่ง ได้บรรลุ เป้าหมาย ที่ท่านทั้งหลายได้มา อยู่ในสำนัก เพราะฉะนั้นก็ต้องขอแสดงความยินดี กับพระนวกะทุกรูปที่ได้สนใจ นอกจากสนใจแล้วก็ยังได้ ทำหน้าที่ในการที่จะประพฤติปฏิบัติ ของสำนักได้กันอย่างดีงาม เพราะว่าระดับนักธรรม ชั้นตรีนี่ก็เป็นพื้นฐานของ การศึกษาธรรมะเบื้องต้น ที่เรา พระมวัดนวกะ ที่เข้ามาแล้วเนี่ยควรจะได้ รับรู้ได้รู้แล้วก็นำไป ประพฤติปฏิบัติในการดำรงชีพ ซึ่งเราจะต้องมีโอกาส ใช้ชีวิตของการครองเรือนบ้าง ที่จะอยู่ร่วมกับ คนในอนาคต ก็จะมีผลกำไรคือว่าถ้าโบราณเขาก็ถือว่าเป็นคนสุขแล้ว ถ้า สมัยก่อนนี่ คนไม่ได้บวชไม่ได้เรียนเขาถือว่าเป็นคนดิบ เพราะว่าไม่ได้มีการอบรมสั่งสอน ในเรื่องของด้านจิตใจ ถ้าเรามาบวชนี้เราก็เห็นแล้วว่าอันเนี้ยเป็นผลดีสำหรับเรา ที่จะได้ได้ประโยชน์กว่าคนอื่นที่เขา ไม่ได้เรียนมา อย่างหลักธรรมะเบื้องต้นรู้จักของเรื่องหิริโอตตัปปะความอดทนอะไรเงี้ยเหล่านี้มันก็เป็นผล ทางด้านที่เราจะไป ทำหน้าที่ ที่เราจะต้องดำรงชีพอีกต่อไปอีกด้วย ถือว่าเป็นผลดีสำหรับเราที่ได้เข้ามาแล้ว ดังนั้นวันนี้ก็ ต้องขอแสดงความ ชื่นชมยินดีกับพระวนากาศทุกองค์ ที่ได้ทำหน้าที่ดีงามแล้ว แล้วก็ขอขอบใจขอบคุณใน ครูบาอาจารย์ที่ให้การ ดูแลกันอย่างใกล้ชิด แล้วก็พระก็ได้ปฏิบัติกันอย่าง ถูกต้องตามหลัก ทางพุทธศาสนาตามหลักธรรมวินัย ก็ขอโอกาสอันนี้ น้อมนำเอา คุณพระศรีรัตนตรัย โดยเฉพาะวัดสระเกศนี่ก็จะมีพระบรมสารีริกธาตุ ที่ประดิษฐานอยู่บนยอดภูเขาทอง เป็น ที่รองรับ ความเชื่อมั่นของเราทั้งหลาย ที่จะทำให้ชีวิตของเราท่าน ได้เจริญรุ่งเรืองร่มเย็นเป็นสุข มีความสุขตลอดกาลทุกองค์ทุกท่านเทอญ